บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสารพัดสิ่งห้ามทำช่วงหน้าร้อน ทั้งดื่มน้ำเย็น อาบน้ำเย็น หรือแม้แต่การเปิดแอร์นอน และหน้าร้อนต้องเติมน้ำมันรถให้เต็มถังเพื่อป้องกันรถระเบิด เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า อาหาร เจ็ด อย่างที่ต้องระวังช่วงหน้าร้อนจริงหรือ
ถือว่ามีความเป็นจริงอยู่นะคะ เนื่องจากอุณหภูมิในหน้าร้อนจุลินทรีย์ในอาหารเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเพิ่มขึ้นมากกว่าในหน้าอื่นๆ
แล้วเราจะเลือกทานยังไงดีครับ
ดูก่อนอาหารมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หลังจากนั้นดมกลิ่นเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ปรุงไว้นานหรือยัง มีแมลงวันมาตอมหรือยัง ผู้ปรุงมีสุขอนามัยที่ดีไหม
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ หน้าร้อนอากาศร้อนๆเป็นตัวเร่งให้อาหารหลายอย่างบูดเสียได้เร็วกว่าปกติ รวมทั้งยังไปกระตุ้นการเติบโตของเชื้อโรค กินแล้วอาจเกิดอันตรายตามมา ต้องระวังนะครับ อันดับที่ สี่ อากาศร้อนต้องเติมน้ำมันเต็มถัง หลีกเลี่ยงการระเบิดจริงหรือ
การออกแบบของถังน้ำมันการออกแบบของรถเนี่ยเขาก็คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้อยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่รถที่มีน้ำมันหมดถังแล้วจอดทิ้งไว้เฉยๆแล้วอยู่ๆมันจะระเบิดขึ้นมาเอง ยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุไปชนอะไรอย่างนั้นมันก็มีโอกาสระเบิด
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงเป็นเพียงแค่การทดสอบที่มีการควบคุมตัวแปร และสร้างสถานการณ์เฉพาะ ซึ่งโอกาสเกิดขึ้นได้จริงในสภาวะแวดล้อมจริงๆนั้นค่อนข้างน้อยจนไม่ได้น่ากังวลหรือตื่นตระหนกจนเกินไปครับ อันดับที่ สาม เปิดแอร์นอนอันตรายถึงชีวิตจริงหรือ
พูดถึงว่าเปิดแอร์ในบ้านนะไม่ใช่ในรถข้อเสียจริงๆนี่บอกตามตรงว่าไม่มีนอนแล้วเปิดแอร์นั้นนอนได้
เขาบอกว่าควรเปิดแอร์ให้เย็นก่อนและเวลาจะนอนให้ปิดแอร์
พอจะนอนแล้วปิดจริงๆแล้วยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เพราะว่าถ้าไม่เปิดหน้าต่างอากาศมันก็จะไม่มีการถ่ายเทถ้าจะปิดแอร์ก็ต้องเปิดหน้าต่างไม่ใช่ว่าเก็บความเย็นมันเอาไว้มันจะเป็นอันตรายมากกว่าครับ
คุณหมอมีคำแนะนำการเปิดแอร์นอนดังนี้ครับ
เปิดแอร์ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานี่เหมาะสมถ้ามีโรคภูมิแพ้ก็อย่าให้แอร์ตกใส่ตัวขณะนอนล้างแอร์นี่ต้องทำเป็นประจำนะฮะเพราะว่าบ้านเราฝุ่นละอองเยอะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การเปิดแอร์นอนทำได้ แต่ว่าสำหรับในผู้ป่วยโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดก็ไม่ควรให้ลมของแอร์พัดเข้าหน้าเข้าจมูกโดยตรง เพราะอาจจะทำให้อาการของโรคกำเริบได้ครับ อันดับที่ สอง อากาศร้อนห้ามดื่มและห้ามอาบน้ำเย็นจริงหรือ
ไม่จริงครับ โดยปกติร่างกายของคนเราเนี่ยมันปรับสมดุลในร่างกายเพื่อให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยคงที่อยู่เพื่อระบบต่างๆเนี่ยจะได้ทำงานอย่างเป็นปกติ การที่เราอยู่ภายนอกที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศา แต่ภายในร่างกายของเราเนี่ยอุณหภูมิไม่ได้พุ่งขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาเหมือนอุณหภูมิภายนอก กินน้ำเย็นโดยที่ร่างกายของเรายังเป็นอุณหภูมิปกติอยู่ก็เท่ากับเหมือนกับการกินน้ำเย็นธรรมดา การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วหรือว่ามีการดื่มน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าไป พวกนี้ไม่ได้มีผลกับโรคของหลอดเลือดสมองโดยตรง ก็จะมีผลกับสภาพร่างกายบางส่วนที่ไปสัมผัสกับบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเท่านั้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะเมื่อดื่มน้ำเย็นเข้าไปร่างกายจะปรับอุณหภูมิน้ำให้กลายเป็นอุณหภูมิร่างกายปกติ ทั้งนี้เรื่องการดื่มหรืออาบน้ำเย็นเสี่ยงหลอดเลือดแตกก็ไม่เป็นความจริง ไม่ควรแชร์ต่อครับ และอันดับที่หนึ่ง สิ่งของ หก อย่างที่ห้ามวางไว้ในรถยนต์เด็ดขาดจริงหรือ
มีความเป็นไปได้นะที่จะทำให้เกิดหายนะอย่างที่ว่าก็มีมูลอยู่
สิ่งแรกไฟแช็ก
เห็นด้วยนะความร้อนในรถสูงพอฮะที่จะทำให้เกิดการระเบิดของแก๊สที่อยู่ในไฟแช็ก
กระป๋องสเปรย์
จริงๆก็เรื่องเดียวอะไฟแช็กข้างในมันก็จะมีแก๊สอัดอยู่ภายใต้ความดันกระป๋องสเปรย์นี่ใหญ่กว่าหลอดไฟแช็กเยอะ
อุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่
ความเสี่ยงก็คล้ายๆกับการเอาแบตเตอรี่ขึ้นเครื่องบินนะฮะแบตเตอรี่จริงๆแล้วโอกาสจะระเบิดก็คือไปกระทบกระแทกไปเจาะไปชาร์จมันไปตากแดดไว้ที่ความร้อนสูงอย่างเช่นทิ้งรถไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงในการชาร์จทิ้งไว้เนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงผมก็ไม่แนะนำนะแล้วก็จริงๆการบูนนี่พอในความเข้มข้นสูงๆเป็นสารพิษนะคนดมเข้าไปก็จะมึนงงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นค่อนข้างไม่ไม่ไม่ดีแต่ก็ไม่เห็นมีใครแชร์กัน
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ กระป๋องสเปรย์ ไฟแช็ก น้ำแข็งแห้ง ขวดน้ำพลาสติก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีแบตเตอรี่ และยางลบ ไม่ควรวางไว้ในรถที่ตากแดดทิ้งไว้นานๆ เสี่ยงเกิดอันตรายตามมาครับ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องย่อมเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากเรื่องอาหารที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ การป้องกันอุบัติเหตุจากสิ่งไม่คาดคิดก็ไม่ควรละเลยนะครับ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย และรู้เท่าทันช่วยลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา แอท Sure and Share
ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ หลงเชื่อข่าวปลอมบนโลกออนไลน์ระวังจะตกม้าตายแบบไม่รู้ตัวนะครับผม
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม